วันที่ วันที่พระพุทธเจ้า ทรงประสูติ ทรงตรัสรู้และทรงปรินิพพานเรียกว่าวันวิสาขบูชา ชาวพุทธมาระลึกนึกถึงพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น ที่เวียนมาสามอย่างพร้อมๆกัน วันพระองค์ประสูติก็คือวันวิสาขบูชา วันที่พระองค์ตรัสรู้ก็คือวันวิสาขบูชา วันที่พระองค์ปรินิพพานก็คือวันวิสาขบูชา นี่เป็นความอัศจรรย์ของพระศาสดาอย่างหนึ่ง ที่อรรถกถาเขาแต่งมาแล้วว่าเป็นวันที่อัศจรรย์ ปกติมนุษย์ไม่น่าจะเป็นวันเดียวกันในแต่พระองค์เป็นมนุษย์ประเสริฐมนุษย์ผู้เลิศ ย่อมมีอะไรที่พิสดารเหนือกว่ามนุษย์ผู้อื่น แต่ถ้าเรามองในแง่ของธรรมะ ไม่มีอะไรพิสดารเลย วันที่พระองค์ประสูติ วันที่พระองค์ตรัสรู้วันที่พระองค์ปรินิพพานเป็นวันเดียวกันถูกแล้ว วันพระองค์ตรัสรู้ วันพระองค์เกิดประสูติเนี่ย ประสูติจากที่ไหนอะ ประสูติจากครรภมารดา อยู่ที่ลุมพินีวันสถานตอนนั้นพระนางสิริมหามายาพระมารดาเนี่ยอยู่กรุงกบิลพัสจะไปเยี่ยมญาติ ที่กรุงเทวทหะเป็นประเพณีอินเดียเขา พอมีบุตรแล้วจะคลอดบุตรต้องไปคลอดที่บ้านแม่บ้านพ่อเดิม แม่พ่อเนี่ย เขาเป็นกษัตริย์กรุงเทวทหะเป็นญาติฝ่ายกรุงเทวทหะ พระเจ้าสุโธทนะเป็นกษัตริย์เมืองกบิลพัส พระนางสิมหามายามาอยู่กรุงกบิลพัสจะเดินทางไประหว่างเดินทางไปถึงสุลุมพินี พระนางก็คลอดบุตร ใต้ต้นสาระ แล้วเขาจะทำท่าที่ว่ายืนนะยืนคลอด คลอดออกมาโดยท่ายืนปกติเขาจะต้องนอนคลอดนั่งคลอด แต่พระพุทธเจ้า คลอดมาโดยพระมารดายืนคลอด ถ้าดูแล้วแล้วเป็นปาฏิหาริย์ทั้งหมดเลยเป็นฤทธิ์เป็นเดชเป็นปาฏิหาริย์ถ้าดูแล้วไม่เป็นปาฏิหาริย์ก็ดูง่ายๆอีกอย่างหนึ่ง วันพระองค์ประสูติก็คือวันที่พระองค์เกิดนั่นเอง เหมือนเราเกิดเนี่ยเกิดจากที่ไหนเกิดจากครรภ์แม่แต่พระสิทธัตถะไม่ได้เกิดจากครรภ์แม่ พระพุทธเจ้าเกิดจากครรภ์พระสิทธัตถะ งง พระพุทธเจ้าเกิดจากครรภ์พระสิทธัตถะไม่ใช่เกิดจากครรภ์พระนางสิริมหามายา เกิดจากครรภ์พระนางสิริมหามายาเป็นคนธรรมดา แต่พอคลอดออกมาแล้วก็เดินได้7 ก้าว เดินก็ ชับชับชับ7 ก้าวมีดอกบัวโผล่ขึ้นมา แล้วพอถึงก้าวที่7ก็จะเปล่งมือขึ้นมายกมือเราจะเห็นไหมมีเขาเรียกพุทธเจ้าน้อยจะทำมือยกนิ้วขึ้นมาอโคหมัสมิโลกัสสะ เราเป็นใหญ่ในโลก พรหมวุสิตังพรหมจริยังกตังกรณาปารังอิทัตยาจาติปชานาติติ ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเราเราจะไม่เกิดนี่ยกนิ้ว ไม่ใช่ อันนั้นเขาเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย ไม่ใช่เกิดแล้วในครันแม่ก็จะเดินชับชับชับในดอกบัวโผล่มาเนี่ย นั่นเขาเขียนเอง อาจารย์รุ่นหลังมาเขียนแต่งเป็นตำราให้ดูพิสดารขึ้น แล้วมีดอกบัวโผล่บล็อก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 มาแล้วก็พูดได้อโคหมัสมิโลกัสสะ เราเป็นใหญ่ในโลก ใช้คำนี้ ตอนที่เปล่งอุทานไม่ใช่เปล่งอุทานที่เกิดจากครรภ์พระนางสิริมหามายา แต่เปล่งอุทานเมื่อคลอดออกจากครรภ์พระสิทธัตถะ พุทธเจ้าเกิดสองครั้งเกิดครั้งแรกเกิดจากครรภ์มารดาเกิดอวัยวะเพศแม่ ครั้งที่สองเกิดจากอุระพระสิทธัตถะ คือหัวใจของพระสิทธัตถะ มาเป็นพุทธเจ้า นี่เกิดครั้งที่สองเนี่ยจึงพูดได้เกิดครั้งแรกพูดไม่ได้ เกิดครั้งที่สองพูดได้เปล่งอุทานได้แล้วประกาศได้การเกิดครั้งที่สองของพระเจ้าเกิดที่ไหนอ่ะเกิดที่ ริมฝั่งแม่น้ำนารันเนรัญชราใต้ต้นโพธิพฤกษ์ ตอนตรัสรู้นี่เกิดได้ตรงนี้นี่คือเกิด ตรัสรู้นี่แหละไม่ใช่เกิดในครรภ์แม่ เกิดรู้ทุกข์เหตุให้เกิดทุกข์วิธีข้อปฏิบัติถึงความดับทุกข์ระหว่างตอนเกิดเนี่ยพระองค์เกิดได้อย่างไรต้องมาดูเกิดได้อย่างไร ตอนแรกเกิดจากครรภ์พระมารดา คราวหลังก็เกิดจากครรภ์พวกมาร ครรภ์ของมารนี่คืออะไรบ้างมารเนี่ย มารมีมัจจุมารเทวบุตรมารอภิสังขารมาร กิเลสมารมัจจุมาร มารเหล่านี้ ที่อุ้มมารแปลว่าอุ้มรัดมารนี่ว่ามารดามารดามารดาแปลว่าอุ้มรัดมารแปลว่าผู้อุ้มผู้รัด ผู้หวงผู้ห่วงผู้อะไรผู้อาวรณ์ มารคือผู้อุ้มรัด ขันธมาร ขันธมารคืออะไร ขันธ์คือรูปขันธ์เนี่ยเป็นมารรูปร่างกายเป็นมารมารยังไงเห็นไหมเนี่ยอาจารย์ขยับเห็นไหม ปวดแข้งปวดขานี่เป็นมารปวดหลังปวดเอวนี่เป็นมาร เป็นมารคือปวดหัวเป็นไข้เป็นหวัดเป็นมะเร็งเบาหวานความดันหัวใจโควิดนี่คือขันธมาร รูปร่างที่เป็นเจ็บไข้ได้ป่วยเรียกขันธมาร มารอันนี้อุ้มรัดสัตว์เอาไว้ กอดรัดเอาไว้ หวงห่วงเอาไว้ บีบคั้นเอาไว้คือมารคือร่างกายนี่เองอะ ร่างกายเป็นมารมารยังไง ต้องพากินพาเที่ยวพาเที่ยวพาขี้พาเยี่ยวพาหลับพานอนพาอาบน้ำ พาไปหาผัวหาเมียพาไปหาบ้านหารถ ร่างกายเป็นมารที่จะต้องดูแลรักษาตลอดชีวิต เป็นมารเนี่ยยายตุ๋มก็ไปลอกตา มารแปลว่าเจ็บไข้ได้ป่วยประจำ หิวกระหายประจำปวดเมื่อยประจำ ทุกข์ประจำเขาเรียกว่ามาร มารแปลว่าขันธทุกข์รูปประขันธ์ที่เป็นทุกข์ นั่งนานเป็นทุกข์นอนนานเป็นทุกข์ยืนนานเป็นทุกข์หิวกระหายเป็นทุกข์ อันนี้คือขันธมาร มารเหล่านี้จะต้องขันติดเอาไว้ให้แน่น พระพุทธเจ้ามาเห็นมารอันนี้เองเป็นเครื่องผูกมัด เพราะนี่กิเลสมารที่พระจนพระเจ้าที่ริมฝั่งแม่น้ำนาทีพระองค์นั่ง อยู่ใต้โพธิพฤกษ์ ก็มีนายโสติยพราหมณ์ นำหญ้าคา8 กำมาถวายหญ้าคาก็คือ8 กำก็คือมรรค8นั่นเองสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวายโยสัมมาสติสัมมาสมาธิหญ้า8 กำนี้รอง ก้นของพระสิทธัตถะ พระองค์ก็นั่งอยู่นั้น นั่งอยู่ใต้หญ้า8 กำและหญ้าคา8 กำมันคืออะไร ที่มันคาอยู่8 กำคืออะไร ที่ทำอยู่ในโลกคืออะไร คาผัวคาเมียคาลูกคาหลานคาเงินคาทองคางานคาการคาหน้าคาตา คารถคาบ้าน คาเกียรติคายศคาชื่อคาเสียง คาตำแหน่งคาหน้าที่คาการงานคาอยู่นั่นคาโอโลเขาเรียกยาคา นี่คือมารตอนนึงยาคาน่ะคือคาอะไร คาผัวคาเมียคาเงินคานาคาตาคารถคาบ้าน คาไร่คาสวน คาลูกคาหลาน คาเกียรติคายศ คาหน้าคาตาไอ้นี่คือยาคา พระองค์ทรงสอดถอนยาคาออก ถอนยาคาทำยังไงตะเมียบใช้ กำม็อกโซ ฉีดตายเลย นี่คือยาคาที่มันคาแต่มันมีตะเมียบฉีดข้างนอกแต่ไม่ฉีดข้างในก็ยังคาอยู่เดียวมันคาหลานคานาคาบ้านคาเรือนคารถ มันคาหน้าคาตาคาเกียรติคาชื่อคาเสียงนี่คือยาคาเป็นมารตัวหนึ่งยาคานี่ก็เป็นมาร ถ้าถอนออกได้แล้วหญ้าคามันตำเนี่ยถ้าเดินไปมันจะตำตีน ถ้าไม่ใส่รองเท้าเนี่ย หน่อมันจะแหลมมากหญ้าคา แต่เราเข้าใจว่าหญ้าคาเป็นหญ้าศักดิ์สิทธิ์พอรดน้ำมนต์ก็ชยันโตปุริยะเอาหญ้าคามาพรมน้ำมนต์ไม่ใช่ หญ้าคานั้น มันเป็นของพราหมณ์เขาถ้าของพุทธถอนหญ้าคา คาอะไรออกถอนออกได้ ก็พ้นทุกข์ เขานี่มาเนี่ยตัวที่สองคือกิเลสมารกิเลสมารหมายจากพุทธเจ้านั่งตอนแรกลมหายใจเข้าหายใจออกพระสิทธัตถะนะ มือ เห็นไหมมือออกรู้ไหมมือออก สะดุ้งนึกถึงพิมพาราหุล พิมพา ยังสาวยังสวยเต่งตึงข้างบนข้างล่างอย่างนั้นอย่างนั้นหน้าตาอย่างนั้นหน้าเสียงอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นกลิ่นรสอย่างนั้นนี่มือออกมา นี่ก็เลยปางสะดุ้งมา ราหุลลูกของเรายังเล็กอยู่น่ารักอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นสะดุ้งมาเนี่ย พระเจ้าแผ่นดินแผ่นดินบ้านเรือนของเราประชาชนของเราทรัพย์สมบัติของเรา ตอนแรกก็นั่งดูอย่างนี้พอหลังสะดุ้งมาสะดุ้งเขาเรียกปางสะดุ้งมา มารก็คือความรักความอะไรอาวรณ์ในของเก่านั่นเองอะ เหมือนเรานั่งเนี่ย ของเก่าคือเมียเก่าผัวเก่าลูกเก่าบ้านเก่าเงินเก่าสมบัติเก่าๆ ที่เราสะดุ้งสะเทือนทุกวันเนี่ย เราถูกยาคา ทิ่มตำหัวใจให้สะดุ้งสะเทือน เพราะกิเลสมาร กิเลสเหล่านี้ก็ผูกมัดรัดรึงจิตใจเรียกมารคือเถาวัลย์พันเกี่ยว ยอดไม้จนเห็นยอดไม่ได้เห็นยอดดวงจิตดวงใจไม่ได้มันจะถูกของปลอม ของปลอมคืออะไรบ้าง ลาภเป็นของปลอมยศเป็นของปลอม สุขทุกข์เป็นของปลอม หน้าตาเป็นของปลอมเกียรติยศเป็นของปลอม ร่างกายยังเป็นของปลอมเลยหลอกเราว่าสวยดีงามไม่เป็นโรคภัยไข้เจ็บสวยงาม ร่างกายก็เป็นของปลอมมาหลอกอันนี้คือของปลอม มันปลอมมาหลอก มาหลอกให้รักหลอกให้หลงหลอกให้ชังหลอกให้หวงหลอกให้ห่วงอันนี้คือมาร ดีเนี่ยก็เป็นดีผัวดีเมียดีลูกดีเงินดีงานดีมันก็มาหลอกให้ติดให้ยึดให้ถือก็มารคือความดี มารมาแล้วเพราะความดีไม่ใช่มาแล้วเพราะความเลวบางทีก็มาในลักษณะของ มารมาแล้วของลูกก็มีของผัวก็มีของเมียก็มีของทรัพย์ก็มีมารคือลูกเป็นอย่างไร ลูกเป็นมารก็คือบังคับให้ยอมหาให้เขาเป็นทาสเขารับใช้เขา หาบูชาเขา เขาผูกมัดรัดรึงเอาไว้ เหมือนเจ้ากรรมนายเวรที่มาทวงแล้วก็ต้องหาบูชาเขา หาเหนื่อยยากเพื่อเขา นี่คือมารคือคนข้างนอกเพราะนี่มารร่างกาย มารคือร่างกายก็คือปวดเจ็บไข้แก่ชราคร่ำคร่านี่คือมารร่างกาย ไอ้เจ้ามารเหล่านี้เราก็ต้องหาเลี้ยงดูเขาตลอดเวลา หาบ้านสวยๆให้เขาอยู่หารถงามๆให้เขานั่ง หาเมียให้เขา หาผัวให้เขา หายศหาเกียรติหาอำนาจให้เขา แต่เขาก็ไม่ซื่อสัตย์เดี๋ยวก็พลัดพรากจากไป แม้แต่ร่างกายเป็นที่รักดูแลอย่างดีเขายังแก่เฒ่าชราคร่ำคร่า ต้องเยียวยาด้วยยาเอายาเรือรั่วอยู่ประจำเรือคือร่างกายมันรั่วเขาต้องเอายาไปเอาชันไปยา เอาชัน ไปยาไว้ ชันก็คือยาไม้ไปยาเรือมันรั่วอะไรมันรั่ว ปากมันรั่วต้องกินข้าว ก้นมันรั่วเพราะมันขี้ออก เยี่ยวมันรั่ว เพราะมันฉี่ออก เห็นไหมมันรั่วมันรั่วไหลตลอดเวลาเลย เดี๋ยวก็เจ็บไข้เอกป่วยมันรั่วไหลเดี๋ยวก็โรคภัยไข้เจ็บมันก็ทำให้รั่วนี่คือมารขันธมารมันเป็นทุกข์ กิเลสมารมันก็ทำให้ตัณหาทะยานอยาก อยากอะไร อยากได้หน้าได้เกียรติได้ยศได้ชื่อได้เสียงได้มีได้เป็นได้เห็นได้รู้ได้ยินได้บอกได้เอา มารก็ผูกเอาไว้ให้ติดติดแล้วก็ติดคาแล้วไม่แล้วอย่างที่ว่าวานนี้พูดให้ฟังติดแล้วไม่แล้ว ได้แล้วไม่แล้วคาแล้วติดแล้วหวงแล้วหลงแล้วติดแล้ว อันนี้คือมารคือผูกมัดเอาไว้บ่วงนั้นมาหิทธานุภาพของสัตว์ก็คือรูป เสียงกลิ่นรสคนธรรมรูปงามๆรูปบ้านรูปรถรูปคนรูปสัตว์งามๆมันผูกมัดเอาไว้ อันนี้คือมารคือผู้ผูกมัดเอาไว้ เสียงเพราะๆที่ถูกใจผูกมัดเอาไว้หลอกใช้ แม่มึง ถ้ามึงตายแล้วกูจะอยู่กับใครอ่ะเสียงแค่นี้ก็ผูกมัดเอาไว้กูส่งทิ้งไม่ลง เพราะเสียง ไม่หวานแต่มัน แม่มึง ถ้าเธอจ๋าเนี่ยเสร็จแล้ว คุณหัวของพี่เสร็จกูส่งอันนี้แค่ว่าแม่มึง หวานที่ตาย นั่นคือผูกเอาไว้ ผูกมัดรัดรึงดวงจิตดวงใจห่วงหาอะไรอาวรณ์ต้องตกเป็นทาสรับใช้ดูแลรักษากัน นี่คือเครื่องผูก แล้วผูกเอาไว้แล้วก็บอกว่ามีกำลังใจ นี่คือเครื่องผูกของมารพระสิทธัตถะมาเห็นมารทั้งหลายผูกมัดรัดรึงไว้พระองค์ก็เห็นแล้วพระองค์ก็ตัดบ่วงห่วงอะไร ตัดบ่วงห่วงอะไรมาร มันจะมาแบบไหนพระองค์ก็ใช้ปัญญาตัดตัณหาคือความอยากตัดอุปทานความยึด ตัดทิฏฐิความเห็นว่าเป็นเราเป็นของเรา นั่นตรัสรู้เรื่องนี้พอตรัสรู้ปุ๊บ ให้นั่นตายเลย กิเลสมันตายความโง่มันตายความหลงมันตายเขาเรียกนิพพาน เกิดก็เกิดที่นี้เกิดที่ไหนอ่ะเกิดที่รู้ รู้สิ่งใดก็เกิดที่นั่น ตรัสรู้เมื่อรู้ที่ไหนความโง่ก็ตายไปที่นั่นเขาเรียกนิพพาน เกิดรู้ดับที่เดียวกันเลย วิสาขบูชาเกิดรู้ดับที่เดียวกัน ไม่ใช่ว่าเกิดในครรภ์แม่ แล้วก็ตรัสรู้ที่ ลุมพินีกับตรัสรู้ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชราเกิดที่ลุมพินีเกิดที่ลุมพินีตรัสรู้ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรานิพพานที่สารวันโนทยานสารวันโนทยานของมัลลกษัตริย์ไม่ใช่ เกิดที่เดียว เกิดที่ใจ รู้ก็รู้ที่ใจดับก็ดับที่ใจ เพราะนั้นที่ว่าวันวิสาขะนี่เกิดที่นี่เหมือนพวกเราที่จะเกิดที่นี่รู้ที่นี้แล้วก็ดับที่นี้ตายที่นี้ ตัวโง่ตายไป ตัวฉลาดเกิดขึ้นมาเพราะเป็นผู้ตรัสรู้ชอบพระองค์ตรัสแล้วตรัสรู้แล้ว พระองค์ตรัสรู้แล้วบ่วงแห่งมารพระองค์ตัดได้แล้วเครื่องผูกของมารพระองค์ตัดได้แล้ว อภิสังขารมารปรุงแต่งบุญบาปดีชั่วปรุงเอาปรุงนึกปรุงคิดปรุงแต่งปรุงเงินปรุงทองปรุงหน้าปรุงตาปรุงเกียรติปรุงยศปรุงรักปรุงชังปรุงสุขปรุงทุกข์ปรุงเครียดปรุงแค้นปรุงชิงปรุงชังปรุงในภพชาติทั้งหลายพระองค์ดับการปรุงแล้ว ฆ่าแม่ครัวตายแล้วไม่ต้องไปกินอีกแล้วไม่ต้องไปเกิดอีกแล้วไม่มีอาหารอีกแล้วแม่ครัวก็ตาย มันปรุงไม่ได้ เลยไม่มีการเวียนว่ายตายเกิดอาหารที่จะให้มันไปก่อภพก่อชาติไม่ เพราะอภิสังขารมาร มันจะปรุงแต่งขึ้นมา ถ้ายังปรุงได้ เอาแบบมาสร้างบ้าน เอาแบบแปลนมาสร้าง แล้วเอาวัสดุก่อสร้างกดหินปูนทรายเหล็กไม้มาสร้าง นายช่าง คือผู้ก่อสร้างวิษณุกรรมเทพบุตรผู้ไปสร้างผู้เขียนแบบผู้ออกแบบแล้วในทุน ก็คือทุนบุญทุนบาป ถ้ามีทุนบุญมากมันก็สร้างได้ดีร่างกายจิตใจถ้ามีบาปมากมันก็สร้างได้เลว คราวนี้ก็ฆ่าในช่างทิ้ง ฆ่าในทุนทิ้ง ทำลายอุปกรณ์การสร้างทิ้งมันเลยไม่ได้สร้างแต่ถ้ายังมีอุปกรณ์นี้ก็สร้างไปเรื่อย มันก็เอาอะไรมาสร้าง เอาบุญบาปมาสร้างเอาบุญ ทำได้ดีเอาบาปสร้างได้เลว ก็แปลว่าสังขารเราปรุงแต่งขึ้นมา นี่คือมารมารมันอยู่ที่ไหนสังขารก็อยู่ที่ สังขารนั่นแหละมันไม่อยู่ที่ไหนมันหรอก มันปรุงขึ้นมา มารคือจิตตสังขารปรุงขึ้นมา ถ้าปรุงทางกายเรียกว่ากายกรรมถ้าปรุงทางวาจาเรียกว่าจีกรรมถ้าปรุงทางใจเรียกมโนกรรม ให้เจ้าปรุงแต่งอย่างนี้เอง เป็นตัวมารที่ยิ่งใหญ่ มารผูกวัดไว้ไม่มีใครผูกมัดไว้มารก็คือความปรุงแต่งนั่นมัดไว้ ปรุงเพื่อมัดเอาไว้มัดใครอ่ะมันปรุงเองมันก็มัดตัวมันเองติดเองคาเอง ตายคาบ่วงห่วงอะไรเอง บ่วงห่วงอะไรก็ดักเองทำเองติดเองเหมือนบ้านเราสร้างเองเราก็อยู่เองติดเองคาเองตายคาบ้านเอง จะไปตายคาบ้านคนอื่นได้ยังไงล่ะ เพราะเราไม่ได้ทำบ้านคนเขาไม่ให้อยู่ มาติดบ้านที่เราอยู่เลยตายคาบ้านที่เราอยู่หลงบ้านที่เราอยู่มีอะไรเราก็จะติดในสิ่งที่เรามี นี่คือสังขารปรุงขึ้นมา ปรุงอะไรติดอันนั้นปรุงดีติดดีปรุงชั่วติดชั่วปรุงสมาธิติดสมาธิปรุงปัญญาติดปัญญาปรุงรู้ติดรู้ปรุงฉลาดติดฉลาดปรุงโง่ติดโง่ปรุงบาปติดบาปปรุงเลยมันก็ปรุงแล้วมันก็ติด เหมือนมันทำบ่วงบ่วงแล้วมันก็ดักตัวมันเอง เหมือนคนทำบ่วงก็ติดบ่วงบ่วงอะไร ไม่ได้ปลา ไม่ได้สัตว์แต่มันก็ติดสัตว์ สัตว์คือไปติดเองทำเองติดเองหลงเองกินเองชงเอง พอใจเอง หวงเองห่วงเองรักเองชังเองนี่คือที่บอกมารอย่างนี้แหละพระพุทธเจ้ากล่าวว่า เป็นอภิสังขารมาร เป็นมารผู้อุ้มรัดผู้ผูกรัดเอาไว้ เขานี่ก็เลยมีตัวหนึ่งขึ้นมาช่วยเห็นไหม มีพระแม่ธรณีบีบมวยผมขึ้นมาช่วย พระแม่ดีมีดีบีบมวยผมก็คือความอดทน ปัญญาไว้ตัดไอ้ช้างคลีเมฆที่มันมารบกวนก็คือเกียจคร้าน ไอ้ยักษ์หน้าเขียวหน้าแดงตาเขียวตาแดง ก็คือความปวดเนี่ยอะไรมันอาจารย์มันขยับขามาฟังเนี่ยมันนั้นปวดขาเนี่ยขยับแล้ว เห็นไหมอันนี้คือขันธมาร นั่งไปปวดไปเมื่อยไปขัดไปย่อไป อันนี้ยักษ์ตาเขียวตาแดงเห็นไหมที่พระสิทธัตถะนั่งอยู่มียักษ์ตาแดงๆนะ ถ้าทนไปก็ปวดขาปวดแขนปวดหลังปวดเอวอยู่เฉยปวดนั่งฟังอาจารย์พูดก็ปวด ไปอยู่ที่ไหนก็ปวดปวดกายปวดใจอ่ะตาแดงตาดำก็ใส่กันอยู่กับผัวก็ปวดตาสวดตาสดใส่ผัวใส่เมียกันและกันใส่ลูกใส่เต้า ถ้าเป็นพระก็ใส่ญาติใส่โยม ถ้าเป็นพระก็ใส่พระในการที่ต่อยที่เตะกันทำอย่างนั้นก็หวานเยิ้มใส่เหมือนในชาตกเยิ้มใส่เห็นไหมเนี่ยคือมาร มารคือ เครื่องผูก เครื่องผูกมัดเครื่องรัดเครื่องดึงนี่แหละตายคาเครื่องผูกนี่แหละ มันตัดไม่ได้ มันตัดเถาวัลย์พันไม่ได้ตัดกิ่งก้านไหนที่มันไปคุมไม่ได้มันก็ต้องติดคา คาอะไร คามาร คาขันธมารคือรูปร่างกายคากิเลสมารคือกำหนัดยินดี คาอภิสังขารมารคือปรุงแต่ง คามัจจุมารคือความตายคาตายคาแก่คาตายคาเจ็บคาโควิด คากันและกันเนี่ยเหมือนติดยาคาเนี่ย เองคาไหมกันเนี่ย มีผัวคาผัวมีเมียคาเมียมีลูกคาลูกมีหลานคาหลานมีเงินคาเงินมีทองคาทองมีหน้าคาหน้ามีเกียรติคาเกียรติมียศคายศ คาอยู่นี่เอง ยาคาแปดกรรม เราไม่มีสำหรับเอาไว้ถอน เราไม่มีสำหรับไว้ตัด ไม่ฉีดให้มันตายมันก็ขึ้นใหม่แทงก้นแทงหลังแทงเอวแทงกายแทงจิต นี่คือยาคา คาอะไร คาเมีย คาผัวคาลูก คาตาคาหน้าคาตาคายศคาเกียรติ ถ้าระดับประเทศก็คาประเทศชาติบ้านเมือง คาพระราชวัง คาพระสงฆ์นิกรประชาชนพลเมืองนี่คาระดับชาติระดับพระเจ้าแผ่นดิน ถ้าคาระดับนายกคาเก้าอี้กูไม่ยอมออกกูจะติดคาอยู่นี่แหละ กูมันแหละพอกูออกรากแม่ง8 ปีไม่พอกูจะต่อไปอีก2 ปี มันก็คารูก้น ใหญ่ระดับประเทศ มันก็คา ปูตินก็คาประเทศโซเวียตกูจะแล้วไอ้ยูเครนมึงจะทำไงก็คาอำนาจคาบาทใหญ่ มึงจะมากูรบกับมึงมึงก็รบกูคากันอยู่เห็นไหมมันคา คาราคาสังยังตัวเนี่ยจบยัง สงครามยูเครนรัสเซียยังไม่จบรู้สงครามเราก็ยังไม่จบ เพราะยังคาอยู่ คาอะไรคารักคาชังคาหวงคาห่วงคาหึงคาอะไรอาวรณ์ นี่ถ้าคาระดับเรา ระดับ รัฐมนตรีคามหาไทย แล้วก็คาผู้ว่า คาสังฆราช คาผู้ตรวจการคาเจ้าคณะจังหวัดเจ้าคณะอำเภอคาเจ้าอาวาสคาพระครูเป็นพระก็คาเป็นโยมก็คา คาตายหาอยู่นี่แหละไม่ต้องออกไปไหนกันแหละ เพราะมารคือเครื่องผูกจะติดข้องคา เพราะยาคาเนี่ยมันติดคาอยู่นี่แหละ ออกไม่ได้ก็ดิ้นกระเดียวกระเดียวกระเดียวเหมือนติดบ่วงห่วงอะไร นี่แหละที่ว่าวันที่วิสาขะหมายถึงวันที่พระองค์เห็นโทษของเครื่องคาเครื่องติดเครื่องข้องเครื่องขัดเครื่องคาเครื่องขวาง จะมาอยู่นี่เอง เราเห็นเลยว่าไอ้เครื่องคาเหล่านี้ปลดง่ายนิดเดียว บอกปลดเครื่องผูก มันผูกที่ไหนผูกที่ตาก็ปลดที่ตาผูกที่หูแต่นี่มันผูกมันเลยเอามาผูกมันก็ตายคาเครื่องผูกมัน มีร่างกายก็ติดร่างกายมีเกียรติยศก็ติดเกียรติยศมียักษ์ก็ติดเกียรติยักษ์ มีอะไรก็ติดอันนั้นแปลว่าเครื่องผูกทั้งหลายมันทำเองติดเองหลงเองหวงเองห่วงเองอะไรอาวรเองนี่สัตว์โลกเป็นเช่นนี้เอง เพราะนั้นที่พระพุทธเจ้าว่าตรัสรู้ ประสูติ นิพพานวันวิสาขะเนี่ย จะไปเวียนเทียนจ้อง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 สวดไปเถอะ ทำไปเถอะนอกนุ่นไกลพูนไปเดินรอบเจดีย์เดินเข้าไป ไม่ได้หาเลยหรอกมันก็เดินวนเวียนอยู่ในคาเนี่ยมันก็ไปวนรอบที่หนึ่ง ไปคาทรัพย์คาหน้าคาตาคาแขนคายศคาชื่อคาเสียงรอบที่สองก็ไปติดลูกติดหลานติดเงินติดทองติดข้าวติดของรอบที่สาม ติดหัวติดเมียติดขาติดหน้าติดตามก็ติดอยู่เนี่ยรอบเนี่ยเดินวนรอบก็ติดอยู่นั่นแหละ ไปเวียนเทียนก็ไปติดเวียนอยู่นั่นจุดเทียนก็เวียนวนดอกไม้ไล่วนวนเอ้ยวนเวียนอยู่นั่น ติดอยู่นั่นแหละเด็กค้าอยู่นั่นแหละ เพราะนั้นนี่พิธีรีตองที่ทำทั้งหมดน่ะยังพ้นทุกข์ไม่ได้ ยังเป็นบุญไม่ได้บุญจริงๆจะต้องมาเห็นแจ้งว่าเครื่องผูกคืออะไรเครื่องติดข้องคืออะไรจะไปวนก็ตามไม่วนก็ตามแปลว่าบูชาพระศาสดาโดยเดินตามรอยบาทพระองค์ในเครื่องไม่ติดไม่ข้องไม่คา แต่เดี๋ยวนี้ชาวพุทธเราได้แค่ประเพณีอย่างที่วัดอโศกเนี่ยเวียนวัดวัดเวียน เช้ามาก็เวียนดึกดื่นที่ก็เวียนแต่ไม่รู้เวียนอะไร เวียนเล่นเวียนหัวอยู่นั่นแหละพระก็เวียนเล่นเวียนหัวโยมก็เวียนเล่นเวียนหัวอยู่นั้นก็ไม่รู้ว่าเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในอารมณ์นี่แหละออกจากอารมณ์ได้ไหมหลงอารมณ์ไม่หลงอารมณ์ไม่หลงจิตไม่หลงอารมณ์ไม่หลงวิญญาณมันก็จบแต่ถ้าหลงจิตหลงอารมณ์หลงวิญญาณก็ตายคาอยู่เนี่ย มันจะตายคาวนเวียนอยู่นี่แหละ นี่คือวันวิสาขะ ที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงสอน ไม่ใช่ว่าพระองค์ตรัสรู้ที่ลุมพินีวันนี้ มาองค์ที่ตัดไอ้ไม่แต่ประเสริฐไอ้ เกิดที่ลุมพินีวันนี้ตรัสรู้ที่ แม่น้ำคงคาริมฝั่งแม่น้ำคงคาคือตรงนี้แล้วก็ไปนิพพานที่ สารวะโนทยานคืออันนี้ไม่ใช่อยู่ที่เดียว ที่รู้นั่นแหละ ที่รู้กับไม่รู้นั่นแหละที่จิตนั่นแหละ ถ้าเห็นว่าเกิดที่นี่ รู้ที่นี่ดับที่นี่ก็จบที่นี่ ถ้าเกิดที่นี่หลงที่นี่ก็ติดที่นี่ เกิดที่นี่ รักที่นี่ชังที่นี่ก็ติดที่นี่ เกิดที่นี่เครียดที่นี่โกรธที่นี่ริษยาที่นี่ ก็ตายคานี่ ถ้าเรารู้ว่ามันมาอย่างไร มันก็มาจากเหตุ มันจะเหตุคือการเกิดเกิดอะไรก็เกิดยึดเกิดถือเกิดรักเกิดชัง ถ้าเกิดรู้ขึ้นมา มันก็วางถ้าเกิดไม่รู้ขึ้นมามันก็ถือ ถ้าเกิดรู้แจ้งขึ้นมามันก็ไม่ถือ ถ้าเกิดไม่รู้มืดๆมันก็ไปเข้าใจงูว่าปลาไปจับเอางูว่าเป็นปลา นี่ผิด เพราะนั้นที่ว่า วันวิสาขะที่ได้กุศลสูงสุดก็คือมารู้แจ้งที่เดียว ที่ใดที่รู้ ที่นั่นเรียกว่าตรัสรู้ และที่นั่นที่ดับดับอะไร ดับความโง่ คือความไม่รู้ สาวกของพระพุทธเจ้าภิกษุคืออุบาสกอุบาสิกาถ้ามาดูเช่นนี้แล้ว ก็มาเดินตามรอยบาทพระพุทธเจ้าไม่ต้องไปไหว้พระบาทสระบุรีไม่ต้องไหว้ก้อนหิน ไม่ต้องสร้างพุทธรูปอะไรมากมาย มาเห็นแจ้งเช่นนี้แล้ว มีวัดไม่วัดเข้าวัดไม่เข้าวัดก็เท่ากันเข้าจงมารู้แจ้งวัด วัดอะไรวัฏฏะสงสารที่เวียนว่ายตายเกิดอยู่ในอารมณ์นี้ ถ้าไม่วนก็ไม่วนอยู่ในนี้ ถ้าหมดห่วงหมดห่วงอะไรก็หมดตรงนี้ถ้าติดห่วงก็ติดตรงนี้ ตรงที่เดียวนี่เองที่รู้นี่เองที่ไม่รู้นี่เอง ถ้ารู้ก็ไม่รู้เรารู้แจ้งแล้วความไม่รู้ก็หายไปเมื่อความ สว่างเกิดขึ้นความมืดมันหายไปไหน มันหายไปเองถ้าความมืดเกิดแล้วความสว่างหายไปไหนเพราะความมืดมันครอบแล้วความสว่างก็หายไป มันอยู่ตรงนั้นแหละ เมื่อสว่างคือรู้แจ้งเกิดขึ้นความมืดมันหายไป เราชาวพุทธจึงควรเดินมาถึงจุดนี้ ยะถาวาริวาหาปุราปปุเรนติสาคารัง เอวะเมอุโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขังภะ